สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อือหือ มือไม้อ่อน กินอะไรนะครับ
Everything for your food.
วันนี้กินอะไรครับ
Good. Yeah.
Very good. กินอะไรนะครับ บอกสิ กินพิซซ่าอะไรครับ อร่อยไหม และนี่คืออะไรที่ในจานเนี่ย
Pasta.
Plain pasta เนาะไม่มีอะไรในนี้เลย สุดยอดมาก แล้วก็มีพิซซ่า วันนี้น้ำโมกับมรยาพาคุณลุงคุณป้ามาทานพิซซ่านะคะ จ่ายเงินด้วยป่ะ จ่ายเงินไหม No thank you นะคะ ไม่ได้จ่ายเงินนะ
Hello.
เข้าเข้าเซนี่เข้าเข้าเซนี่อะไรเนี่ย มันใหญ่มาก